เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้ผมได้ออก Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มานะครับ เป็นตัว สี่ วาล์วนะ อืม จริงๆอ่ะ ผมถ่ายแล้วผมพูดไปแล้วนะเว้ย อยู่ข้างนอก แต่ว่าน้องๆอ่ะเสียงแม่งเจี๊ยวจ้าวมาก มันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เอาผมขออธิบายใหม่แล้วกัน เออ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวสี่วาล์วนะ เออ มันจะมีสองวาล์วกับสี่วาล์วนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ซื้อสี่วาล์วมา อ่า ก็ง่ายๆครับ เอามาเป็นรถแม่บ้านอีกคันนึงนะ มันเหมือนรถป๊อปอ่ะ เออ นี่เห็นปะ ผม ผมก็ไม่รู้นะ เมื่อก่อนเห็นมาแรกๆคนก็ฮิตกันมากอ่ะ เออ สั่งกันยากนะ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็เป็นกุญแจเตาแก๊สเนี่ยปกติเลย กดเปิดถังน้ำมันได้นะ เออ แต่ตัว ตัวฝาถังเนี่ยไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงครับ เป็นพลาสติกนะ ตรงนี้แบบงานก๊อกแก๊กมากเลย ส่วนใต้ U-Box นะครับ กว้างนะ อืม แล้วก็เคลมอัตราสิ้นเปลืองมานะครับ นี่เลยตามนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็คงจะได้ยากนะครับ เพราะว่าใช้งานจริงเราก็บิดกันไม่ได้มาประยงประหยัดอะไรนะครับ ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะ อืม ตัวยางให้ ไอ อาร์ ซี มานะครับ อ่า ตัวยาง อ่า ประมาณนี้เลย คืออารมณ์มันเหมือนเราขับรถป๊อปใน ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นโบราณมันก็เป็นรถป๊อป ห้าสิบซีซี นะครับ อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม ตอนนี้มันก็รถป๊อปมันก็ดู ดูดีขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ลายยางก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวยางต่างหากเนาะ การขับขี่นะครับ รถค่อนข้างเบานะ เออ เป็นรถที่เบา คือพอรถน้ำหนักมันเบาเนี่ย มันก็จะออกตัวได้ ได้ดีนะครับ เป็น เขาเรียกว่าแรง แรงบิดต่อน้ำหนักนะครับ มันจะสูงนะครับ อืม ก็ถ้า ถ้าค่อยๆบิด มันก็ค่อยๆเนิบๆมาเหมือนกันนะ แต่ถ้ากระแทกคันเร่งก็คือกระโดดเหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคนะ เออ ถือว่าโอเคแบบเอาไว้ใช้งานง่ายๆนะครับ แถวบ้านนะ แต่ผมเห็นเขาทำซิ่งกันก็วิ่งกันแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง ผมว่ามันอันตรายอ่ะ เออ มัน มัน มันเป็นรถเหมือนรถป๊อปแม่บ้านอ่ะ เออ แล้วเราเอาไปทำซิ่งนะครับ มันไม่มั่นคงเนาะ เออ ผมคงไม่ได้ทำแรงนะครับ อย่างดีก็คงจะแต่งสวยนะครับ อืม เนี่ย ตัวก้านเบรกก็ธรรมดาครับ ไม่มี เอ บี เอส นะ เออ เป็นคอมไบเบรกนะครับ คอมไบเบรก ตัวสีก็จะเป็นโทนแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะที่เลือกมานะครับ ขาวๆออกครีมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สีคอนโซลคอนโซลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ออกน้ำตาลเบาะเบอะอย่างเงี้ย นะ เออ ไอเห็นเขา มีปัญหาเรื่องการเติมน้ำมันนะครับ บางทีล้นก็หกนะครับ บางเติมยากอะ เติมลงไปก็เอาไม่ออกนะครับ แต่ผมไม่ถูกใจเลยไอ้ตรงเนี่ยฝาน้ำมันเนี่ยมัน งอกแงกงอกแงกมาก อืม พวก ระบบอะไรก็โอเคนะครับ อัตราเร่ง นะ ฟีลลิ่งการขับขี่นะ โช้คก็ช่วงล่างก็ ก็นิ่มประมาณนึงนะครับ ไม่ได้ย้วยนะ ก็ ก็ firm อยู่นะครับ แต่ก็ เอ่อ กำลังดีอ่ะ เออ ผมว่ามันกำลังดี นะครับ ก็ลองซ้อนกันสองคนนะครับ อันนี้ตอน test ขี่ก็ ให้น้องชายถือกล้องให้นะครับ ก็ลองดูว่า เออ ซ้อนสองแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ขับคนเดียวมันเป็นยังไงนะครับ ล้อเนี่ยก็ made in เอ่อ made in เวียดนาม เออ ล้อ ยางก็ เอ่อ เอ่อ Japan Design นะครับ เดี๋ยวก็เป็น ไอ อาร์ ซี ของไทยนะ ประมาณนี้แหละครับ แม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถือว่า ถ้าใครจะซื้อมาแบบขับรถใกล้ๆบ้านน่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ ก็ดู น่ารักน่ารักนะครับ ง่ายๆนะครับ ไปจ่ายตลาดก็มีใต้เบาะไว้เก็บของนะ เออ ผมคงไม่ได้รีวิวอะไรเยอะนะครับ ก็แค่ถ่ายดูว่า เออ ซื้อรถคันใหม่มานะ อะไรประมาณนี้ ให้ดู คร่าวๆนะครับ ไม่ได้แบบ จะรีวิวอะไรนะ เพราะว่ามีคนเขารีวิวไปแล้วนะครับ ก็ จบสดมานะครับ ประมาณหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ประมาณหก หกหมื่นกลมๆนะ